โย่สวัสดีคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Drunk Story ครับ คลิปนี้ผมมีอุปกรณ์สำหรับงานสตูดิโอที่เอามารีวิว 1 ชิ้นครับ ก็คือนี่ครับ ไม่ใช่green screen แต่อย่างใด มันคือ Reflector ครับ อันนี้ผมซื้อมือ 2 มานะ นี่ มันก็จะเป็นแบบพกพานะครับ สามารถกางได้แบบนี้ฟึบ มันเอาไว้ทำอะไรนะครับ อย่างแรกเลยก็คือมันเอาไว้สะท้อนแสงแบบนี้เห็นไหมหน้าเราจะมีความแบบเงามากขึ้นนะครับ เอาไว้เวลาแบบว่าสมมุติแสงอาทิตย์มันจ้ามากใช่ไหม แล้วมันยิงมาอย่างนี้ มันจะทำให้เกิดแสงแข็งใช่ไหม แล้วตรงนี้มันจะมีเงาครับ ไอ้ reflect เนี่ยมันก็คือการที่เราเอามาสะท้อนแสงเพื่อให้ลดเงาครับ แบบนี้ แต่ว่ามันก็จะต้องมีคนหนึ่งที่คอยถือให้นะครับ มันก็คือเป็นคนที่เป็นหน้าที่แบบสะท้อนแสงเป็น reflect อย่างนี้ <laughs> เขาก็จะคอยถือนะครับ อย่างนี้อย่างนี้ เอาไว้เวลาไปสัมภาษณ์พิธีกรกลางแดด หรือว่านอกสถานที่ outdoor อะไรเงี้ย การมีไอ้ reflect เนี่ยมันก็จะช่วยให้เราควบคุมแสงได้มากยิ่งขึ้นนะครับ แบบนี้ ใช้กับไฟสตูดิโอก็ได้นะ สมมุติเรามีไฟสตูดิโอที่ยิงเข้ามาแบบนี้ใช่ไหมยิงจากด้านบนลงมานะครับ แล้วมันเกิดเงาที่ใต้คางอย่างเงี้ย เราสามารถเอา reflect นะครับวางไว้บนโต๊ะครับ มันก็จะสะท้อนแสงทำให้เงาตรงใต้คางเราเนี่ยหายไปนะ แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดมันเป็นสีเทาเนี่ยมันสะท้อนแสงเยอะเกินไปเนี่ยสังเกตไหมว่ากลายเป็นว่าตรงเนี้ยมันเข้มไปตรงเนี้ยอ่อนนะครับ ถ้าเป็น reflect ที่แบบที่ผมซื้อเนี่ยนะ มันก็จะมีหลายสีครับ ให้เราได้เลือกใช้ สีขาวเปล่าๆอย่างนี้ก็มีนะ เราสามารถใช้สีขาวเปล่าๆสีขาวเปล่าๆนี่มันก็ช่วยเรื่องเงาได้ แต่ว่ามันจะช่วยได้นิดนึง ถ้าเทียบกับไอ้สีเทาอย่างนี้นะ สีเทาอย่างเงี้ยน่าจะเป็นตัวที่สะท้อนแสงได้ดีที่สุดละ นี่ครับ มันก็จะสามารถแยกได้แบบนี้เนาะ แล้วก็ ไอ้สีขาวเนี่ยก็สามารถชุบชับชุบชับ แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีเงาเนาะ อ๋อไม่ใช่อะไรแสงอาทิตย์มันหมดเสร็จแล้วนะครับ แอบใส่นานนิดนึง สีทองนี่มันน่าจะช่วย เรื่องแสง ให้ผิวมันดูแบบส้มมากขึ้นนะ อยากไปลองตรงแสงแดดจังเลย ย้ายไปตรงแสงแดดละ จะลองเล่นอย่างนี้ดู <laughs> ที่เดิมดีกว่าที่เดิมดีกว่าอ่ะตรงนี้เรากำลังดีนะครับ ก็ให้คนหนึ่งมาสะท้อนแสงให้แบบนี้นะครับ แต่จริงๆเวลาถ่ายเราจะถ่ายแบบหน้าแบบนี้ครับ แล้วก็ สะท้อนระหว่างมีอันนี้ไม่มีนะ ไม่มีสะท้อนกับอันนี้มีสะท้อนครับ เงาที่หน้าเนี่ยมันก็จะหายไป นี่ อันนี้ไม่มี อันนี้มี อะไรไกลๆหน่อยไกลๆหน่อยจะได้แบบไม่ต้องสะท้อนมาก ใกล้ๆก็สะท้อนเยอะอะไรประมาณนี้ นี่ถ้าเป็นสีขาวล่ะ อันนี้เป็นสีขาวครับ อันนี้มี อันนี้ไม่มี อันนี้มี นี่ อันนี้เป็น reflect ปึ๊บปึ๊บ นี่ มันก็จะเล่นประมาณนี้ครับสำหรับ reflector เนี่ย ถ้าถามผมว่ามันจำเป็นไหมสำหรับการใช้งานนะครับ ผมก็บอกเลยว่าถ้าทำงานคนเดียวไม่จำเป็นหรอก <laughs> เพราะว่ามันต้องมีเพื่อนคอยถือ reflect ให้นะครับ แต่ถ้าเกิด มีเพื่อนนะครับ คอยช่วยทำนะ แล้วก็ถ่ายข้างนอกบ่อยเนี่ย ผมว่า น่าซื้อติดไว้ในสตูเหมือนกันนะครับสำหรับ reflect เนี่ยหาซื้อได้ที่ไหนนะครับ หาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์สตูดิโอทั่วไปนะครับ มันจะมีฉาก green screen ขายด้วยนะ ก็หรือถ้าใครไม่อยากไปดูที่ร้านก็ใน Shopee อะไรอย่างนี้ก็มีนะครับ ส่วนร้านผมไม่มีแนะนำเป็นพิเศษนะ เพราะว่าถ้าเกิดใครอยากเป็นสปอนเซอร์นะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ 0909เฮ้ยถึงช่องจะโตน้อยแต่ว่าโตนะ ก็ใครที่มาเป็นสปอนเซอร์ตั้งแต่แรกๆนะครับ ก็จะได้ใจผมไปตั้งแต่แรกๆเลยนะนี่เป็นไง โอเคครับ เดี๋ยวขอเก็บ reflect หน่อยส่วนสิ่งที่ยากที่สุดในการใช้ reflect นะครับ หรือว่า green screen ก็คือการเก็บครับผม เพราะฉะนั้นผมจะมาสอนวิธีการเก็บนะครับ ก็คือเราทำมือแบบนี้ก่อนใช่ไหม แล้วนึกสภาพว่าเรากอด กอด กอดแบบนี้ แล้วก็ลองขยับหามุมไปนะครับ นี่เห็นไหมเรากอดแบบนี้ครับก็ฟึบอ่ะ คือผมกว่าจะเฟี้ยวก็เสี่ยวมาเยอะ กว่าจะไอ้นี่ได้ก็คือเก็บมาหลายรอบมากนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนลองไปฝึกดูนะครับ มันใช้ได้ทั้งการเก็บ green screen แล้วก็เก็บไอ้ reflect ตัวนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Drunk Story หน่อยนะครับ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็จะขอบคุณมากเลยนะครับ YouTube มันจะได้ดันคลิปผมขึ้นเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ Drunk Story เรื่องดีๆที่มีมาให้เรื่อยๆ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ